สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กับ California หนึ่งเก้าเก้าสองอีกแล้ว แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้มากับ patch อัปเดต Hearts of Iron โฟร์ ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในอีกประมาณ หนึ่ง เดือนข้างหน้าหลังจากคลิปวิดีโอนี้ออกนะครับ วันนี้ยังไม่ได้มาเล่นเกมนะครับวันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตข่าวสารของเกม Hearts of Iron โฟร์ ที่กำลังจะมีการอัปเดต ซึ่ง จำเป็นต้องทำคลิปขึ้นมาเลยเพราะว่า ในช่วงปีหน้านี้จะมีโฟกัสของประเทศไทยเข้าสู่เกม Hearts of Iron โฟร์ อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ มีการทำขึ้นมาแล้ว และมีการยืนยันจากผู้พัฒนาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะได้เล่นประเทศสยามของเรานะครับในช่วงจอมพลปพิบูลสงครามพระยาพหลพลพยุหเสนา นะครับ ปีดีพนมยงค์แล้วก็บุคคลที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ช่วงนั้นของประเทศไทยแน่นอนนะครับ ได้เจอแน่เนาะแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ย Expansion Pass สอง นะครับ ซึ่งกำลังจะถูกอัปเดตเข้ามาในเดือนหน้าเนี่ย ก็จะมี DLC ก่อนหน้านั้นอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมีการแก้ไข National Focus ของหลาย ๆ ประเทศที่อยู่ในประเทศ Southeast Asia ด้วยนะครับ ต้องยอมรับว่านี่น่าจะเป็น Expansion Pass ที่ หันมาโฟกัสเรื่องประเทศของ Southeast Asia กับประเทศในเอเชีย ซึ่งก่อนหน้านี้หายไปนานมากตั้งแต่ Walking Tiger ไม่มีการอัปเดตมาเลยนะครับมาเรามาดูกันนะครับ เเริ่มก่อนเลยนะครับ จากตารางตรงนี้ที่ทุกท่านเห็นนะครับ No Compromise No Surrender นะครับ จะเป็น expansion pack ที่จะเข้า ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ ที่กำลังจะถึงนี้ปีนี้นะครับจะมี หนึ่ง อันเข้าก่อนเลย หนึ่ง DLC นะครับ ซึ่ง น่าจะจำเป็นที่จะต้องซื้ออย่างมากสำหรับคนที่เล่นประเทศ เอเชียอย่างเช่นจีนบ่อยๆ หรือว่าพวกประเทศญี่ปุ่นบ่อยๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น คิว สอง คิว หนึ่ง กับ คิว สอง นะครับ ที่จะลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในปี สองพันยี่สิบหก ก็คือปีหน้านะครับ จะมี Warship of the Pacific นะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะยัง ไม่ไม่น่าสนใจอะไรมากนะครับ เป็นเรื่องของแผนแปลนเรือเนาะแต่ว่า Thunder at Our Gate กับ Peace for All Time อันนี้น่าสนใจมากครับ เนื่องจากว่า Peace for Peace for All Time ถ้าผมจะไม่ผิด อันไหนสักอันหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นอันที่อัปเดตโฟกัสประเทศไทยเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงเนาะ ดูก่อนนะครับ Release date นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ No Compromise No Surrender นะฮะเห็นภาพก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ โฟกัสที่จะอัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือของญี่ปุ่นจีนนะครับ จีนเนี่ยก็จะไม่ได้อัปเดตแค่จีนคณะชาตินะครับ แต่ว่ายังอัปเดตจีนคอมมิวนิสต์ทำให้มี path เพิ่มด้วย และประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งเป็น รัฐหุ่นเชิดของสหรัฐในช่วงเวลานั้นของเกมนะครับ น่าจะมีโฟกัสใหม่ให้เราสามารถทำอะไรได้มากขึ้นอย่างที่เห็นภาพตรงนี้นะครับ นอกจากการต่อสู้ กับประเทศ จีนแล้วนะครับ ญี่ปุ่นอาจมีเขาเรียกว่าโฟกัสที่มุ่งเป้าแล้วก็ สามารถลงมือต่อสู้แบบเขาเรียกว่าไงอะเป็น national focus ที่เพิ่ม action ในการต่อสู้ในพื้นที่ แปซิฟิกได้นะครับ ซึ่งน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าการรบระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐในช่วงสงครามโลกที่สองมันเป็นการรบที่ดังมากเหมือนกันเนาะ Political Politics Military Purge ก็น่าสนใจนะครับ ในช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นกำลังเติบโตขึ้นเป็นจักรวรรดินะครับ ในช่วงเวลานั้นมี ความแตกแยกในหมู่กลุ่มทหารในกลุ่มการเมืองด้วยนะครับ ซึ่งทุกคนก็จะเข้าใจกันในฐานะของกองทัพเรือกับกองทัพบก ถูกต้องไหมฮะ ที่มีปัญหากันหนักๆในประเทศของเขาจนแยกกันรบไม่ค่อยมีความเป็นเอกเขาเรียกว่าอะไรวะมีความเป็นเอกเทศแต่ว่าไม่มีความเป็นหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คืออาจจะมีการสะท้อนผ่านโฟกัสที่กำลังจะอัปเดตมาในเกมเวอร์ชันหน้าด้วยนะฮะ ก็คือเรื่องความขัดแย้งภายใน แล้วก็การโฟกัสเรื่องการต่อสู้ในแปซิฟิก Politics Historical เนี่ย ก็คืออาจจะมีเส้นทางโฟกัสที่ตามประวัติศาสตร์มากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เกมมีนะครับ มันเป็นโฟกัสที่ค่อนข้างสั้นมากเนาะ แล้วก็ยังไม่มีการกล่าวถึงหน่วยตำรวจ เคมเปไตก็ไม่มีนะครับความขัดแย้งในพื้นที่จีนที่ทำให้ญี่ปุ่นไม่ชนะสักทีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีเขียนรายละเอียดไว้มากก็คือ รบก็คือรบต่อสู้ก็คือต่อสู้แค่นั้นในประเทศ Southeast Asia แทบไม่ค่อยมีอะไรให้โฟกัสเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเรารอดูนะของญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าอัปเดตมาเยอะมากเนื่องจากว่าเพิ่มโฟกัสสามสายหลักขึ้นมาใหญ่มากพอสมควรนะครับถ้าเราเดานะก็คือคงต่อสายนิยมกษัตริย์ฝ่ายฟาสซิสต์แบบเดิมแล้วก็อาจจะมีคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตยเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะครับแล้วก็รอดูนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นประเทศจีนคอมมิวนิสต์ฮะซึ่งเป็นชาติที่สนุกมากใน patch ปัจจุบันและ patch ก่อนๆ คือมันเป็นประเทศที่ค่อนข้าง perfect อยู่แล้วนะครับ แม้ว่าจะขาดเรื่องรายละเอียดการปฏิวัติของเหมา การร่วมมือกันของพรรคคอมมิวนิสต์กับจีนคณะชาติ ซึ่งในเกมมันก็มีเขียนไว้บ้างแล้ว แต่ว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยที่อัปเดตเข้ามาน่าจะให้ buff และความละเอียดในการเล่นมากขึ้นเยอะมากทีเดียวนะฮะ อันนี้รูปอาจจะดูไม่ค่อยชัดเนาะ แต่ว่าผมพยายามให้ดูว่า ตอนนี้นอกจากที่ว่ามันจะลงมาทางสายสังคมนิยมแล้วเนี่ย ฝ่ายสังคมคอมมิวนิสต์แล้วเนี่ย น่าจะมีการแตกสายออกไปอีกนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้การแตกสายในประเทศจีนจะสามารถเล่นได้แค่สามคนใช่ไหม ผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าหนึ่งนั้นก็คือมีเหมานะครับผม แล้วก็มีผู้นำคอมมิวนิสต์จีนอีกสองคน แต่ว่าการอัพโฟกัสตรงนั้นเสร็จแค่สามอันก็จะไม่มีโฟกัสอะไรเพิ่ม คือจะไม่มีความแตกต่าง สุดท้ายก็จะคือจะต้องเล่นสายเดียวกันทั้งหมดอยู่ดี ผมคิดว่าอนาคตอาจมีสายให้เลือกฮะว่าจะเล่นเหมาจะเล่นคอมมิวนิสต์สายไหน ถ้าผมว่าในสงครามช่วงนั้นเนี่ย พรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยมันก็มีตัวเต็งหลายคนนะครับไม่ได้มีแค่เหมาเจ๋อตุงนะที่เป็นผู้นำ อยู่คนเดียวนะฮะมันมีหลายคนแล้วผมแล้วอาจจะนำตรงนั้นเนี่ยมาใช้เป็นเกมการเล่นใหม่ก็ได้รวมถึงการร่วมมือกับพรรคคอมมิวนิสต์สากลนั่นคือพวกสหภาพโซเวียตซึ่งอาจจะทำให้มันชัดเจนมากขึ้นมันเป็นแนวทางหลักการเล่นของ คอมมิวนิสต์นะฮะคอมมิวนิสต์จีนนะฮะคือมันมีการเขียนไว้ว่าความสัมพันธ์ระหว่าง สองกลุ่มนี้ก็คือโซเวียตกับจีนมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเพราะนั้นอาจมีการเติมเข้ามาในอนาคตด้วยน่าสนใจนะครับประมาณนี้แก้แน่ๆคือจีนคอมมิวนิสต์รอได้เลยสนุกแน่นอนนะฮะ ต่อไปนะครับคือฟิลิปปินส์นะครับ ทุกคนจะรู้ว่าจริงๆฟิลิปปินส์เนี่ยมันไม่ค่อยมีโฟกัสเยอะใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นประเทศที่ ก็เป็น ประเทศอาณานิคมของสหรัฐอเมริกาแล้วมันก็ไม่มีอะไรให้เราทำ จริงๆว่าฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มีผลกับช่วงต้นสงครามและช่วงท้ายสงครามมากๆคือมีวลีเกิดขึ้นเกี่ยวกับประเทศนี้โดยดักลาสแม็กอาเธอร์มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาป้องกันการบุกของญี่ปุ่นรวมถึงความพยายามในการประกาศอิสรภาพนี้คือมันเป็นเรื่องราวในประเทศเขาเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นน่ะผมคิดว่าอนาคตเนี่ยเนี่ยก็คือที่เราจะอัปเดตมานะครับอาจจะมี National Focus ที่มุ่งเป้าไปในเรื่องของ การเป็นเอกราชของฟิลิปปินส์มากขึ้นนะครับและ หรือ อาจเป็นการสนับสนุนการอยู่ภายใต้สหรัฐที่ที่เพิ่มมากขึ้นคือ ที่เรามีอยู่ในตอนนี้มันอาจจะยังน้อยอยู่แต่ถ้าอัปเดตเข้ามาอาจจะมีความละเอียดมากขึ้นอาจมีการกล่าวถึงเลยว่า buff จากแบ็กนักลักลาสแม็กอาเธอร์กับการที่สหรัฐเข้ามาประจำการอะไรเงี้ยมันจะมีผลมากน้อยขนาดไหนหรือการจะพยายามประกาศอิสระอิสรภาพนะครับอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยคือมีธงสหรัฐกับธงญี่ปุ่นแสดงว่าเราสามารถเลือกได้ว่าจะเข้าฝั่งใครด้วย อาจหมายความว่าญี่ปุ่นสามารถมาช่วยสนับสนุนเราให้ เอ่อเกิดการประกาศเอกราชอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับต้องต้องรอดูนะครับผมว่าน่าจะน่าสนใจเหมือนกันนะครับฟิลิปปินส์ก็เป็นประเทศที่ในเกมหลักตอนนี้แทบไม่มีอะไรเลยนะคือแทบไม่มีการกล่าวถึงอะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่ามีโฟกัสแยกออกมาผมว่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจเหมือนกัน ต่อไปก็คือนี่นะครับชาตินิยมจีนฝ่ายคณะชาตินั่นแหละเนาะ คือด้วยตัวเกมหลัก ตอนนี้มันก็มีเยอะอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าพูดกันตรงๆก็คือมันก็พอกับจีนคอมมิวนิสต์นะครับคือไม่มีการใส่มาแบบนี้แต่ไม่ได้ให้ National Focus แสดงว่าจะมีการแก้ไขตัว โฟกัสเหมือนกันนะครับแต่แค่ไม่ได้ให้รายละเอียดไว้ ให้คำอธิบายสั้นๆว่าเป็นการรวมชาติให้เป็นสาธารณรัฐ ไล่ขยี้พวกกลุ่มขุนพลแล้วก็นำชาติกลับมาเป็นหนึ่งเดียวอะไรเงี้ยนะครับก็ เป็นการร่วมกันก่อนที่จะไปต่อสู้กับศัตรูนอกจักรวรรดิอะไรพวกนี้คือคือ เป็นโฟกัสที่เพิ่มเข้ามาเพื่อต่อสู้กับประเทศ ญี่ปุ่นโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการเตรียมตัวในช่วงต้นเกมนะ แล้วก็อาจจะมีการเพิ่มโฟกัสช่วงท้ายเกมด้วยว่า เกมมันจะไปถึงตรงไหนนะครับ อันนี้มีโมเดลของกำแพงเมืองจีนเพิ่มเข้ามา ซึ่งอันนี้สวยงามมากนะครับ เพราะว่า ของ Southeast Asia นี่ยังขาดพวกแลนด์มาร์คพวกนี้ไปเยอะเนาะ ตอนนี้มีแล้วกำแพงเมืองจีนมาแน่ อาจจะให้ buff อะไรหรือเปล่าจากการที่มีกำแพงเมืองจีนขึ้นมาแบบนี้เราไม่ทราบนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะมี also include นะครับ หรือว่าอาจจะมีของอื่นๆด้วย อย่างเช่นแผนการรบใหม่ ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากนะครับ แต่ว่ามีการใส่ไว้แล้วอาจมีนะครับ แล้วก็อาจจะมี faction system นะครับ มีการแก้ไขระบบฝ่ายนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการพูดถึงกันใน Reddit กันค่อนข้างเยอะแล้วว่าเออจะมี patch หน้าจะมีการแก้ไขปัญหาเรื่องฝ่ายของฝ่ายสัมพันธมิตรที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะฮะ เดี๋ยวอนาคตอาจมีประโยชน์มากจนถึงขั้นมีผลกระทบกับการเล่นของฝ่ายสัมพันธมิตรหรือฝ่ายประชาธิปไตยได้เลยนะครับเพราะว่าฝ่ายประชาธิปไตยในปัจจุบันมันค่อนข้างอ่อนแอมากทีเดียวเนาะ อ่านะครับแล้วก็อาจจะมีฟีเจอร์อื่นๆนะครับที่เพิ่มคุณภาพชีวิตนะครับเอ่อมี Navy Special Project นะครับพวกเอ่อ อ่าการ วิจัยพัฒนาอาวุธของกองทัพเรือแบบพิเศษอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มการต่อสู้ทางเรือกับ พัฒนาเรื่อง mechanic ของการใช้เรือบรรทุกเครื่องบินด้วย อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ อันนี้เป็นตัวแรกเนาะที่จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือ no compromise no surrender นะครับ DLC ตัวนี้กำลังจะเข้าแล้ว ราคาน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่วะผมจำไม่ได้นะฮะ ก็รอดูแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น DLC ที่ชื่อว่า Warship of the Pacific อันนี้อาจจะไม่ต้องพูดเยอะ คือผมว่าหลายคนอาจจะไม่คิดจะซื้ออยู่แล้วนะครับ มันเป็น DLC ที่ ผมคิดว่าน่าจะพูดเรื่องเรื่องแบบเขาเรียกว่ายังไงอะพวกโมเดลเรือแน่ๆเลยอะแล้วก็ไม่ได้มีการให้ข้อมูลอะไรมากนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เนี่ย เพราะว่ามันออกมาเป็นคำว่า cosmetic ซึ่งอาจจะโฟกัสไปเรื่องของเรือรบที่อยู่ในพื้นที่แปซิฟิกเป็นหลักก็คือประเทศญี่ปุ่นกับสหรัฐ ซึ่งมีโมเดลเรือที่ ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์อยู่บ้างโดยเฉพาะเรือของญี่ปุ่นนะครับ เยอะมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจมีการเพิ่มตรงนี้เข้าไป เพื่อทำให้มันมีโมเดลมากขึ้น อันนี้อาจจะไม่ต้องพูดเท่าไหร่นะครับ เพราะบางคนไม่คิดจะซื้ออยู่แล้ว ผมก็ไม่ได้คิดจะซื้อ แต่นี่ฮะ Thunder at Our Gate ครับ เป็น อีกหนึ่ง DLC ที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันจะเพิ่มคอนเทนต์สำหรับประเทศเราครับ Thunder at Our Gate เรามาดูกันว่ามันจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับ จาก DLC ตัวนี้จะลงปีหน้านะครับ จะยังไม่ได้ลงภายในปีนี้ ตามข้อมูลที่เขียนไว้นะครับ จะเพิ่มข้อมูลใน สาม ประเทศ นั่นก็คือออสเตรเลีย สยาม แล้วก็อินโดนีเซียนะครับสามประเทศนี้จะมีการเพิ่มอีเวนต์เข้ามาและอาจมีตัว National Focus ด้วยนะครับ ออสเตรเลียเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นอัปเดตที่มาจากตัวของ Commonwealth นะครับ มาพร้อมกันกับ DLC ที่มาพร้อมกับพวกรัฐอาณานิคมของสหราชอาณาจักร แต่ว่ามันก็ไม่มีการอัปเดตอะไรเพิ่มมาเป็นเวลายาวนานละ คิดว่านะครับ น่าจะมีการอัปเดตในอนาคต ซึ่งก็ก็คือตัว DLC ตัวนี้ด้วยนะฮะ จะมีการเพิ่ม โฟกัสเข้าไปในการต่อสู้ ที่จะต้องปะทะกับประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็นี่ครับสำคัญที่สุดเลย คือประเทศไทยเรานะครับ อาจจะยังไม่ได้ให้ข้อมูลไว้เยอะ แล้วก็ผมเนี่ยยังไม่ได้เห็น ว่าตัวของ National Focus ของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าเขา ใส่คำ อธิบายไว้สั้นๆว่าเปลี่ยน Rival Nation into Pawn นะครับ คือ เปลี่ยนชาติให้เป็นหมาก นะครับ เพราะผมแปลไม่ผิดนะ Explore the great power and carve out your own empire in Southeast Asia นะครับ คือการค้นหาพลังขุมพลังแล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เป็นจักรวรรดิในพื้นที่ Southeast Asia อันเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นโฟกัสที่เพิ่มให้ไทยเนี่ยสามารถ บุกยึดแล้วก็ขอดินแดนจากพวกประเทศพันธมิตรได้โดยเฉพาะฝรั่งเศส ที่เราเคยมีปัญหากัน มาก่อนนะครับ เคยมีสงครามด้วยกันมาก่อน ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ใช่แน่ๆ ก็คือการเพิ่มโฟกัสในการเคลมดินแดนในพื้นที่แถบ Southeast Asia หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แน่นอนมาแน่นะฮะ แต่ว่าเรื่องความละเอียดผมยังไม่มั่นใจขนาดนั้นว่าจะละเอียดขนาดไหน จะมีพรรคการเมืองให้เลือกไหม จะมีสายแบบว่าปีดีจอมพลปหรือว่าสายนิยมกษัตริย์กลับมาใช้เหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่ไม่ทราบเลยนะครับ แล้วก็ในพลหรือว่า ใน เขาเรียกว่าในทหารอากาศอะไรเงี้ย ในทหารเรือเนี่ยจะมีการใส่รูป มาด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ตอบไม่ถูกนะครับ แต่ว่ารถทุกห้าหกที่เป็นมอดก็ทำไว้ละเอียดแล้วนะ ถ้าเกิดว่าตัวเกมดูจากตรงนั้นเนี่ยก็จะสามารถทำได้ดีระดับหนึ่ง นะครับ นี้ก็มีประเทศอินโดนีเซียเนาะก็ ภายใต้การปกครองของดัชก็คงอาจจะเป็นการเลือกโฟกัสที่สามารถเล่นเพื่อที่จะเป็นเอกราชได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอน DLC ตัวนี้นะครับ น่าจะต้องจับตาดูนิดนึงกำลังจะเข้าในปีหน้า อันนี้แหละครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาแล้วเป็นประเทศเรานะจำชื่อไว้นะครับ Thunder at Our Gate ราคาอาจอยู่หลายร้อยนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะแพงมากแค่ไหน นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีการ ตั้งอันนี้น่าสนใจนะครับ อันนี้อันหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เรือเราเนี่ยจะมีกัปตันนะครับ กัปตันเรือแล้วด้วยเนาะซึ่งก็จะ สามารถตั้งกัปตันขึ้นมานะครับ ดูแลเรือของเราได้พวกเรือใหญ่ๆอะไรเงี้ยฮะซึ่งเขาสามารถ รับได้รับ skill เยอะๆเพิ่มมากขึ้นได้จากการเล่นนะครับ การเก็บประสบการณ์จากการรบอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็สามารถ เลื่อนขั้นให้ไปเป็น จอมทัพเรือที่สามารถควบคุมกองทัพเรือได้ด้วยนะฮะน่าจะเป็นลักษณะการเล่นคล้ายๆแบบเดียวกับกองทัพบกอะฮะที่ตอนนี้ปัจจุบันกองทัพบกเนี่ยมันจะเราจะสามารถ นายพลจะมีการประจำการอยู่ในพื้นที่กองพลของตัวเองด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเราอัพมันขึ้นมามันก็จะขึ้นมาประจำการในกองทหารเราอะไรเงี้ยนะครับในกองทัพเราได้เออก็น่าสนใจนะครับโอเคเนาะ อันสุดท้ายนะครับสำหรับ Peace for Time นะครับ อันนี้น่าสนใจเพราะว่าเป็นประเทศที่ มี คนเล่นเยอะในพื้นที่แถบยุโรปนะครับ แล้วก็อาจมีการการอัปเดตนี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าอาจส่งผลต่อเขาเรียกว่า balance ของเกมในช่วง ในในในพื้นที่ยุโรปโดยเฉพาะแล้วก็ในช่วงต้นถึงกลางเกมนะครับ ที่ก่อนหน้านี้เยอรมนีจะเป็นประเทศที่ขยี้คนอื่นหมดเลย คิดว่าถ้าอัปเดตนี่มาอาจมีปัญหาและมีอาจเปลี่ยนไปนะฮะอาจเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือ เกมอาจอาจมีคนพยายามยึดเยอรมนีก่อนที่เยอรมนีจะยึดเขาได้นะฮะแต่คือยังยังไม่มั่นใจนะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน แต่คิดว่ามันมีความเป็นแบบนั้นได้นะครับ ตัวโฟกัสเนี้ย หนึ่งเลยคือโฟกัสไปเรื่องของระบบประชาธิปไตยสาย เช็กโกสโลวาเกียนะครับ ก็เพราะว่าเช็กโกสโลวาเกียเป็นชาติที่อยู่รอบๆ เป็นชาติที่ตั้งอยู่ แล้วมีชาติรอบๆเนี่ยเป็นชาติที่ไม่ใช่ประชาธิปไตย คือเป็นชาติแบบพวกเผด็จการเป็นระบบกษัตริย์อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง นั่นแหละฮะก็ เป็นประเทศประชาธิปไตยประเทศเดียวที่อยู่กลางดงส้นตีนนะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ย โฟกัสสายประชาธิปไตยอาจมีมีแล้วนะ ผมว่าเยอะกว่าประเทศไทยอีก แต่เขาก็จะอัปเดตเข้าไปอีก ซึ่ง ผมว่า patch หน้าเนี่ยเช็คอาจจะค่อนข้าง โอ พี ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดู แล้วก็ Communist Nation National Focus Part นะครับ ก็ อาจจะมีการพูดถึงเรื่องสายคอมมิวนิสต์ด้วยนะครับ ก็ รอดูแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นยังไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันสำหรับสายคอมมิวนิสต์เนาะก็ ก็เล่นได้แหละ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์มันก็จะ มันก็จะเป็นการเล่นแนว aggressive นะครับ การแบบว่าเล่นเพื่อที่จะยึดคนอื่นอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยก็น่าสนใจเหมือนกัน Monarchist and Fascist Nationality Part นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการ ที่เราเนี่ยสามารถ เล่นสายราชวงศ์แล้วก็สายฟาสซิสต์ได้นะครับ ก็มีพวก Kingdom of Bohemia ในการตั้งขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ เป็นสายการเล่นที่น่าจะหลากหลายมากขึ้นนะครับ อืม อื่นๆก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเนาะ ระบบใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี้ยก็คือน่าจะเป็น เอ่อ เป็นโฟกัสที่เพิ่มให้กับเช็กโกสโลวาเกียเน้นๆเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดถึงแค่เฉพาะประเทศเช็กอย่างเดียว คือในช่วงเวลาที่พันธมิตรหักหลังเช็กนะครับ แล้วก็พยายามที่จะ เอาดินแดนให้กับเยอรมนีอย่างเงี้ย เออ ช่วงนั้นของเกมเนี่ยเช็กมันก็คือค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยว คิดว่าในตัวเกมที่อัปเดตเข้ามาอาจเพิ่มโฟกัสให้เช็กสามารถแสวงหาพันธมิตรทางทหารได้ แล้วก็อาจจะ เป็นรัฐประเทศเกิดใหม่ที่สามารถตั้งรับประเทศเยอรมนีได้แบบที่โปแลนด์เป็นอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ รอดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ออกปี สองพันยี่สิบหก เหมือนกันนะครับ อ่ะ หลักๆคร่าวๆก็มีเท่านี้ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับใน patch หน้านะครับ เดี๋ยวเราเอามาดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับว่าถึงวันจริงราคามันจะเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ถูกนะครับ เพราะว่ามันน่าจะแพง <laughs> DLC ที่อัปเดตมาหลังๆเนี่ยแพงหมดทุกอันเลยนะฮะสามารถเข้าไปหารายละเอียดได้ที่เว็บ Paradox Interactive นะครับ มีอะไรอยากจะแชร์กันก็สามารถเขียนไว้ได้ใต้ description นะครับ เพราะว่าบางอย่างผมอาจจะพลาดไปเนาะเผื่อเอ่อเป็นวิทยาทานเป็นความรู้ให้กับคนที่เข้ามาดูนะครับว่าก็จะได้เรียนรู้ว่าเออมีอะไรอัปเดตบ้างใน patch หน้าๆนะครับ ซึ่งผมตื่นเต้นที่สุดเลยคือผมอยากเห็นประเทศไทยมันจะไปทางไหนนะฮะมันจะมีรัตนโกสินทร์ Empire แบบที่ mod โลทั่วหกทำไหม หรือว่ามันจะออกไปทางอื่นเลย ก็เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ก็คงมีเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะมีคลิปอะไรก็รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย